สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาสอนการย้ายเหรียญในกระเป๋า Metamask ให้นะคะ นี่ กระเป๋าเหรียญ Metamask ตัวนี้สามารถย้ายเข้า Bitazza ได้โดยตรงนะคะ ซึ่งเหรียญที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเหรียญ Bnb นะ อันนี้ในกระเป๋า Metamask ใครยังไม่มี Metamask ยังไม่เคยสมัคร ลิงก์การสมัครคลิปสอนการสมัครเดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ลองไปสมัครดูละกันนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะย้ายเราต้องดูก่อนว่าในกระเป๋า Metamask ของเรากับในกระเป๋า Bitazza อันนี้คือ Bitazza ในกระเป๋า Bitazza มันมีเหรียญไหนที่มันสามารถรับด้วยกันได้ มันเป็นเหรียญเดียวกันได้ อย่างเมื่อเช้านี้นี่นะคะ เมื่อเช้านุชได้ทำการย้ายเหรียญ Bnb จากกระเป๋า Metamask เข้า Bitazza ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูล ต้องขอบคุณพี่สาวเมืองขอนที่คอยบอกว่า มันจะต้องทำยังไง มันจะต้องโอนยังไง มันจะต้องจัดการยังไง ก็เลยประสบผลสำเร็จ อันนี้ขอให้เครดิตพี่สอนนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่สอนให้ว่าต้องทำยังไง ในเมื่อโอนได้ก็ประสบผลสำเร็จ ก็เลยจะมาแบ่งปันสิ่งนี้ให้ วิธีการที่เราจะเอาเหรียญใน Metamask เข้า Bitazza ก่อนอื่นอย่างที่บอกค่ะ เราต้องดูว่าเหรียญ2เหรียญเนี่ยมันมีเหรียญไหนที่มันเป็นเหรียญเดียวกัน แล้วใช้เครือข่ายเดียวกัน เครือข่ายที่ใช้ก็คือ Smart Chain หรือ BEP 20 นะคะ นี่ตรงนี้ Smart Chain หรือ BEP 20 ถ้าเป็นเครือข่ายเดียวกันน่ะมันถึงจะโอนเข้ากระเป๋าของกันได้ แต่ถ้าเป็นคนละเครือข่ายไม่สามารถโอนได้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครมี Metamask อยู่แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Smart Chain หรือ BEP 20 ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดูว่าเหรียญที่เรามีเนี่ยเหรียญที่เรามีมันมีเหรียญอะไรบ้าง ถ้าเหรียญที่เรามีตรงนี้มันไม่ตรงกับเหรียญใน Bitazza ซึ่งเป็นกระเป๋าหลัก ให้เราเอาเหรียญที่เราไปทำกิจกรรมไปร่วมกิจกรรม หรือไปรับ AirDrop จากเว็บจากแอปต่างๆ แล้วไปทำการ swap ก่อน ถ้าใครอยาก swap เป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ Bnb เราก็มาดูในนี้ก่อนนะคะว่า ให้มาดูใน Bitazza ก่อนนะว่า มันมีเหรียญอะไรบ้างที่มันสามารถ swap ได้ อย่างของโน้ตไปเปลี่ยน YTFC เป็น Bnb นี่นะคะ ก็เลยเลือก Bnb แต่ถ้าใครอยากจะ swap เหรียญเป็นเหรียญอื่น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเค้ก เหรียญชิบะ หรือเหรียญอะไรก็ได้ อันนี้ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปทำการ swap ให้มันเรียบร้อยนะ วิธีการก็คือพอเรา swap เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เหรียญที่เรา swap ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงิน มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราล็อกอินเข้า Bitazza ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เขียนว่ากระเป๋าสตางค์นี่นะคะ กระเป๋าสตางค์เสร็จแล้วให้เรามาตรงคำว่ารับ พอเรากดที่รับเสร็จให้เรามาเลือกเหรียญที่เราจะทำการย้าย อย่างเมื่อเช้าเลือกย้ายอันนี้นะคะ Bnb เราก็เลือกหา Bnb นะ Bnb อยู่ไหนหนอ นี่เราก็กดตรงนี้ พอเรากด Bnb เสร็จเขาก็จะขึ้นที่อยู่กระเป๋าให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะคะ เรากดคัดลอกตรงนี้นะ พอเรากดคัดลอกเสร็จให้เราไปที่ Metamask ของเรา เสร็จแล้วให้เรากดที่คำว่าโอนเหรียญ นี่นะคะ กดตรงนี้นะ ตรงที่เขียนว่าส่ง เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเอาที่อยู่ที่เราได้เมื่อกี้ค่ะมาใส่ กดวาง หลังจากนั้นกดที่คำว่า next พอเรากดที่ next เสร็จให้เราใส่เหรียญ Bnb ที่เราจะทำการย้าย อย่างตัวนี้มันมีอยู่ 0.00212 Bnb อันนี้ไม่สามารถโอนได้ทุกเหรียญนะคะทุกอะไรทุกเหรียญ มันจะต้องมีเผื่อค่าแก๊สหรือเผื่อค่าธรรมเนียมด้วย เราถึงจะสามารถโอนได้ ให้เราตัดออกมาสักนิดหนึ่ง เผื่อค่าแก๊สนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่า next หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้ เดี๋ยวหน้านี้มันอาจจะรอเขารันนิดนึงนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆนะ เสร็จหรือยัง ในการโอนแต่ละครั้ง จะต้องเสียค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมนะคะ เพียงแต่ว่าค่าแก๊สของเขามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย มันก็เป็นราคาที่รับได้นะ ไม่แพง อันนี้คือหน้าการโอนนะคะ มันจะขึ้นบอกว่า เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊ส 0.0011 Bnb โดยรวมแล้วเราจะต้องใช้ Bnb ทั้งหมด 0.00211 Bnb อันนี้คือรวมที่เราจะโอนแล้วก็รวมค่าแก๊สด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ส่งเสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะพามาในหน้านี้ นี่ให้เรามาเช็คตรงนี้ นี่นะคะ นี่เช็คตรงนี้ สถานะก็คือรอการดำเนินการ รอไม่นานค่ะ เสร็จแล้วระบบเขาก็จะขึ้นว่าสำเร็จ แต่ถ้าระบบขึ้นสำเร็จแล้วเงินมันยังไม่เข้าใน Bitazza ให้เราอดทนรอนิดนึงนะคะ รอเมลเขาแจ้งยืนยันว่ามีการฝากเหรียญเข้ากระเป๋านี้จริงๆก่อน เดี๋ยวนะเนี่ยให้ดูอีเมลที่เขาส่งมาเมื่อเช้านี้ ระยะการรอเมลแจ้งเตือนจะไม่นานนะคะ ดีๆนี้นะคะ นี่ Bitazza ได้ทำการฝาก Binance BSC จำนวนเงินก็คือ 0.38300 BNC นี่นะคะ อันนี้อีเมลเข้าแล้วนะ ถ้าอีเมลเข้าแสดงว่าเงินใน Bitazza ของเราอ่ะมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ขอเข้าเลยตรงนี้ เหรียญมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ แต่ถ้าเหรียญขึ้นแล้วจำนวนเงินตรงนี้มันไม่ขึ้น อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เราออกจากแอปก่อน ปิดหน้าต่างปิดอะไรให้มันเรียบร้อย เสร็จแล้วเราค่อยเข้าแอปอีกรอบหนึ่ง แล้วจำนวนเงินมันถึงจะขึ้นนะคะ อันนี้คือการย้ายเหรียญ Bnb จาก Metamask เข้า Bitazza ไม่ต้องผ่านเว็บอื่น ไม่ต้องผ่านอย่างอื่น โอนเข้าได้โดยตรงแล้วเหรียญ Bnb หรือเหรียญอื่นที่เราย้ายเข้ามา เราสามารถเอาไปขายแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทย แล้วถอนเข้าธนาคารได้ การถอนเงินจาก Bitazza เข้าธนาคาร จะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการหาเงินคริปโต ยังไงก็ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะคะ เราอยากรู้เรื่องไหน เราอยากเจาะลึกเรื่องไหนก็ไปเรื่องนั้น มันอาจจะสับสน มันอาจจะยุ่งยากหน่อย แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะ การหาเงินคริปโตอ่ะ มันง่ายนะ บางเว็บแค่กดสมัคร บางเว็บกดเคลมทุก1ชั่วโมง ทุก10นาที บางเว็บก็มีการให้เล่นเกม หรือให้เช็คอินรายวันนู่นนี่นั่น ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะหาเงินออนไลน์ เพราะว่า PayPal ตอนนี้มันก็จะใช้ไม่ได้ในอนาคตแล้วก็แนะนำว่าให้หาเป็นสกุลเงินคริปโตดีกว่านะคะ มันง่ายจริงๆนะ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาสอนการย้ายเงิน ย้ายเหรียญ Bnb จาก Metamask เข้า Bitazza ทำได้จริงแล้วก็ไวด้วย ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ